สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ พบวันนี้นะคะเราก็ จะอยู่ในเรื่องที่เราเรียนค้างไว้นั่นก็คือ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดที่หน้า ห้าสิบเอ็ด เลยก่อนจะทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนดูก่อนนะคะ พอนักเรียนดูคลิปเสร็จแล้ว เราจะไปทำแบบฝึกหัด ที่หน้า ห้าสิบเอ็ด จนถึงหน้า ห้าสิบห้า เลยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปวิดีโอกันค่ะ เด็กๆ เชิญรับชมค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของประเภทของสัตว์นะครับ สัตว์โดยทั่วไปก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ประเภทก็คือ หนึ่ง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ประเภทแรกนะครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์ชั้นสูง มีเนื้อเยื่อของร่างกาย เจริญเป็นอวัยวะที่มีการทำงานซับซ้อน มีกระดูกสันหลังทำหน้าที่เป็นแกนกลางของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายคงรูปที่แน่นอน อยู่ได้ส่วนมากเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ อาศัยอยู่ทั้งในน้ำและบนบก สัตว์มีกระดูกสันหลังมีวิวัฒนาการสูงกว่าสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง โดยนักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังตามลักษณะที่คล้ายคลึงกันออกมาเป็นห้าพวก ได้แก่ หนึ่ง พวกปลา สอง พวกครึ่งบกครึ่งน้ำ สาม พวกสัตว์เลื้อยคลาน สี่ พวกสัตว์ปีก และ ห้า พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ประเภทที่หนึ่ง สัตว์จำพวกปลา ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็น สามารถปรับอุณหภูมิของร่างกายตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม อาศัยอยู่ในน้ำจืดและน้ำเค็ม มีกระดูกสันหลังต่อกันเป็นข้อๆ ภายในร่างกายมีลักษณะสำคัญคือ มีครีบช่วยในการว่ายน้ำ หายใจด้วยเหงือก มีถุงลมอยู่ในตัว ช่วยลดและเพิ่มปริมาณอากาศ และยังช่วยในการลอยตัวของปลา มีขากรรไกรบนและล่าง สามารถอ้าปากเพื่อฮุบน้ำที่มีอาหารปนอยู่ บางชนิดมีเกล็ด บางชนิดไม่มีเกล็ด บางชนิดมีฟันแหลมคม สามารถจับเหยื่อได้เป็นอย่างดี รูปร่างของปลาในแต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน บางชนิดมีลำตัวยาว เช่นปลาไหล บางตัวมีลักษณะเป็นทรงกระบอก เช่นปลาช่อน บางชนิดมีลักษณะลำตัวแบน เช่นปลากระเบน ส่วนปลาปักเป้ามีลำตัวค่อนข้างกลม และมีหนามแหลมที่ยื่นออกมาจากผิวหนังเพื่อป้องกันตัว ม้าน้ำมีรูปร่างแปลกกว่าปลาอื่นๆ มีหางม้วนงอสำหรับยึดจับกิ่งไม้หรือปะการังใต้น้ำได้ด้วย กระดูกของปลาเราเรียกว่าก้าง บางชนิดมีเมือกที่ทำให้ลื่นสามารถเคลื่อนที่ได้สะดวก ประเภทที่สอง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์จำพวกนี้เป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกับปลา อาหารที่กินจะเป็นตัวหนอนและแมลง โดยใช้ลิ้นตวัดเข้าปาก ตอนเป็นตัวอ่อนจะอาศัยอยู่ในน้ำ เมื่อโตเต็มวัยจะขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก แต่ยังสามารถอยู่ได้ในน้ำเป็นเวลานาน ได้แก่ กบ อึ่งอ่าง คางคก เขียด ปาด จงโคร่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับคางคก ลักษณะสำคัญ มีผิวหนังเรียบไม่มีเกล็ด และเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะมีต่อมน้ำเมือกคอยขับน้ำเมือกออกมา ถ้าผิวหนังแห้ง บางพวกอาจมีต่อมพิษอยู่ตามผิวหนังที่ขรุขระ สัตว์พวกนี้ตอนเป็นตัวอ่อนจะมีหางและมีรูปร่างคล้ายปลา อาศัยอยู่ในน้ำ หายใจด้วยเหงือก เรียกว่าลูกอ๊อด ต่อมาจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง โดยเหงือกค่อยๆหายไป และใช้ปอดหายใจแทนเหงือก ขาเริ่มงอก หางหดสั้นลง จนมีรูปร่างเหมือนโตเต็มวัย แต่มีขนาดเล็ก ขึ้นมาอาศัยบนบกแล้วก็เจริญเติบโต นอกจากหายใจด้วยปอดแล้ว ยังสามารถแลกเปลี่ยนก๊าซผ่านทางผิวหนังที่ชุ่มชื้นได้อีกด้วย ทำให้สามารถอยู่ในน้ำได้เป็นเวลานาน ในฤดูหนาวและร้อน สัตว์พวกนี้จะหลบความแห้งแล้งและขาดแคลนอาหารไปอยู่ในที่ชุ่มชื้น โดยขุดรูฝังตัวอยู่ใต้ดิน ที่เราเรียกกันว่าการจำศีล ในช่วงนี้จะไม่กินอาหาร โดยจะใช้อาหารที่สะสมไว้ในร่างกายอย่างช้าๆ เพื่อรอฤดูฝนและออกมาหากินอาหารตามปกติ สัตว์ปีก สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีอุณหภูมิของร่างกายคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลาน แต่เนื่องจากขาหน้าของสัตว์ปีกเปลี่ยนแปลงไปเป็นปีก เพื่อช่วยในการบิน จึงเรียกสัตว์กลุ่มนี้ว่าสัตว์ปีก เราสามารถแบ่งได้สองกลุ่มก็คือ หนึ่ง พวกบินได้ สอง พวกบินไม่ได้ พวกบินได้ ส่วนใหญ่มีปีกเจริญดี สามารถใช้ในการบินไปมาในอากาศได้อย่างรวดเร็ว แต่บางพวกปรับโครงร่างของร่างกายให้เหมาะสมกับสถานที่ที่อยู่อาศัย จึงบินได้ต่ำ เช่น ไก่ เป็ด นกยูง และนกขุนทองเป็นต้น พวกบินไม่ได้ ส่วนใหญ่จะมีปีกขนาดเล็กมาก จึงไม่สามารถบินได้ การเคลื่อนที่จะอาศัยใช้ขาเดิน และวิ่งได้อย่างรวดเร็ว เช่น นกกระจอกเทศ นกอีมู และนกเพนกวิน ลักษณะสำคัญ ขนมีลักษณะเฉพาะตัว คือ เป็นขนแบบแผง โดยขนเส้นเล็กๆแต่ละเส้นจะเรียงชิดติดกันอยู่บนก้านยาว จะมีส่วนโคนฝังอยู่ในบริเวณผิวหนัง ปากเป็นจะงอย จะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไป เพื่อให้เหมาะสมกับการกินอาหาร อาหารจะถูกกลืนลงสู่ทางเดินอาหาร โดยไม่มีการเคี้ยว เพราะในปากไม่มีฟัน อาหารจะเคลื่อนผ่านหลอดอาหารลงสู่กระเพาะพัก เพื่อเก็บสะสม แล้วจึงส่งต่อให้กระเพาะจริง เรียกว่ากระเพาะบดหรือกึ๋น ช่วยบดอาหารให้ละเอียด โดยการใช้เม็ดกรวดและทรายที่สัตว์พวกนี้จิกกินเข้าไป จากนั้นจะส่งต่อให้ลำไส้เล็กเพื่อย่อยจนสามารถดูดซึมอาหารไปใช้ได้ กากอาหารที่เหลือจะถูกขับออกทางทวารหนักพร้อมปัสสาวะ เพราะท่อปัสสาวะของสัตว์ปีกจะมาบรรจบที่ปลายลำไส้พอดี มูลจึงมีลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลว เท้าของสัตว์ปีกจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิต ที่บริเวณขาและนิ้วเท้าจะพบว่ามีเกล็ดอยู่ทุกชนิด มีปอดเป็นอวัยวะแลกเปลี่ยนก๊าซ สัตว์ปีกจะมีถุงลมที่บริเวณส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ที่ฐานของคอ ที่ท้อง ที่ทรวงอก ช่วยเก็บอากาศเพื่อส่งไปแลกเปลี่ยนก๊าซที่ปอด และถุงลมในร่างกายยังช่วยให้ร่างกายมีน้ำหนักเบา ทำให้ลอยตัวอยู่ในอากาศได้อย่างดี สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์เลือดอุ่น สามารถควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ได้ แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงหรือต่ำกว่าอุณหภูมิร่างกาย เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการสูงสุด จึงเรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เพราะว่าในเพศเมียจะมีต่อมน้ำนมเพื่อผลิตน้ำนมสำหรับเลี้ยงตัวอ่อน เราสามารถแบ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตามลักษณะของการออกลูกและเลี้ยงลูกได้สามกลุ่ม คือ หนึ่ง กลุ่มที่ออกลูกเป็นไข่ พวกนี้จะวางไข่เหมือนสัตว์ปีกและสัตว์เลื้อยคลาน โดยมีเปลือกแข็งหุ้ม พบว่ามีเพียงสองชนิดเท่านั้น คือ ตุ่นปากเป็ด และตัวกินมด ซึ่งเป็นสัตว์พบเฉพาะในประเทศออสเตรเลียและนิวกินีเท่านั้น ภายหลังตัวอ่อนออกจากไข่ แล้วกินน้ำนมแม่เพื่อเจริญเติบโตต่อไป สอง กลุ่มที่มีถุงหรือกระเป๋าบริเวณหน้าท้อง พวกนี้จะมีถุงบริเวณหน้าท้องสำหรับเลี้ยงดูตัวอ่อน ซึ่งมีขนาดเล็กมาก เพราะมดลูกของสัตว์กลุ่มยังไม่พัฒนาได้ดีนัก จึงให้ลูกเจริญเติบโตภายในมดลูกได้เพียงระยะสั้นๆ แล้วต้องให้ตัวอ่อนออกมาเจริญเติบโตอยู่ภายในถุงบริเวณหน้าท้อง ได้แก่ จิงโจ้ หมีโคอาล่า และวอลลาบี ซึ่งพบเฉพาะในประเทศออสเตรเลียเท่านั้น กลุ่มที่มีรก พวกนี้จะมีมดลูกที่พัฒนาดี โดยการมีรกเชื่อมระหว่างถุงหุ้มตัวอ่อนกับผนังมดลูกของแม่ ใช้สำหรับแลกเปลี่ยนสารต่างๆระหว่างแม่กับตัวอ่อน รวมทั้งอาหารต่างๆจากแม่จะถูกส่งไปยังตัวอ่อน เพื่อให้เจริญเติบโตภายในมดลูกโดยผ่านทางรก ตัวอ่อนจะเจริญอยู่ภายในมดลูกของแม่จนสมบูรณ์เต็มที่ จึงคลอดออกมาและดูดกินนมแม่อีกระยะหนึ่ง จนโตพอที่จะดำรงชีวิตได้เอง ได้แก่ คน ช้าง ม้า วัว ควาย สุนัข แมว หมู เสือ สิงโต และหมีเป็นต้น ลักษณะที่สำคัญ มีขนลักษณะเป็นเส้นสั้นๆ ปกคลุมลำตัว ตัวเมียมีต่อมผลิตน้ำนมสำหรับเลี้ยงตัวอ่อน หายใจด้วยปอด มีหัวใจสี่ห้อง มีแขน ขาไม่เกินสองคู่ ออกลูกเป็นตัว ยกเว้นบางชนิดออกเป็นไข่ เช่น ตุ่นปากเป็ด และตัวกินมด บางชนิดยังอาศัยอยู่ในน้ำ เช่น ปลาวาฬ ปลาโลมา ปลาพยูน บางชนิดบินได้ เช่น ค้างคาว การสืบพันธุ์ มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โดยมีการปฏิสนธิภายในร่างกายตัวเมีย ส่วนตัวอ่อนจะเจริญเติบโตอยู่ภายในมดลูกของแม่จนคลอดออกมาเป็นตัว ยกเว้นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่แล้วฟักเป็นตัว เพราะสัตว์พวกนี้ไม่มีมดลูก และพวกนี้มีมดลูกที่ยังไม่พัฒนาดีเท่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์พวกนี้เป็นสัตว์เลือดเย็น อาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่ ส่วนมากจะลงไปหาอาหารในน้ำ และเวลาพักผ่อนจะขึ้นมาอยู่บนบกหรือริมน้ำ นอกจากนี้ยังพบว่าสัตว์พวกนี้มีอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม เช่นเดียวกับสัตว์จำพวกปลา และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ได้แก่ จระเข้ เต่า ตะพาบ งู กิ้งก่า และจิ้งจกเป็นต้น ลักษณะสำคัญ มีผิวหนังหนาและแห้ง มักมีเกล็ดปกคลุมร่างกาย หายใจด้วยปอด มีขาสี่ขา ปลายนิ้วมีเล็บช่วยจิกในการเคลื่อนที่ และอาจมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ เช่น เปลี่ยนไปเป็นใบพายสำหรับการว่ายน้ำ เช่นเต่าทะเล ในเต่าและตะพาบน้ำ เกล็ดจะเชื่อมติดต่อกันเป็นแผ่นใหญ่เรียกว่ากระดอง บางชนิดไม่มีขาจึงเคลื่อนที่โดยการใช้วิธีการเลื้อย เช่นงู เป็นต้น
เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่เราชมคลิปวิดีโอไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าแบบฝึกหัดของเรากันเลย เด็กๆหยิบวิทยาศาสตร์เล่มแบบฝึกขึ้นมานะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า ห้าสิบเอ็ด เราก็จะเจอกับหน้านี้ใช่ไหมคะ หน้า ห้าสิบเอ็ด แบบฝึกหัดที่เราจะทำดูข้างบนเลยนะคะ เขาให้เขียนชื่อของสัตว์มีกระดูกสันหลังที่สำรวจหรือสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม กลุ่มปลาเด็กๆลองยกตัวอย่างมา ลองยกตัวอย่างมานะคะ กลุ่มปลาขอสองชนิด สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็ขอสองชนิด สัตว์เลื้อยคลานสองชนิด สัตว์ปีกสองชนิด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมสองชนิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในข้อที่ฉันรู้อะไรบ้างในข้อที่หนึ่งกันเลย การจัดกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง เราจัดได้กี่กลุ่มอะไรบ้างคะ นั่นก็ดูข้างบนก็ได้ค่ะเราจัดกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังได้เป็นห้ากลุ่มใช่ไหมคะ ก็คือกลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มสัตว์ปีก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมใช่ไหมคะ เด็กๆคงตอบได้นะ ถ้าตอบไม่ได้ยังไง เปิดคลิปย้อนกลับไปดูอีกทีนะคะ ข้อที่สอง ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ ซึ่งใช้ในการจัดกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง เราลักษณะที่สังเกตได้นั่นก็คือมีแกนกลางตรงร่างกายใช่ไหมคะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังทุกชนิดจะมีแกนกลางของร่างกายใช่ไหมเอ่ย ต่อไปข้อสามค่ะ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มปลา มีลักษณะที่สังเกตได้อะไรบ้าง ยกตัวอย่างครูยกตัวอย่างนะคะ เด็กๆอาจจะตอบแปลกไปจากครูก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เป็นลักษณะของกลุ่มปลา เช่นครูยกตัวอย่างว่า สัตว์กลุ่มนี้หายใจด้วยเหงือกใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะตอบเหตุผลอื่นก็ได้ ต่อไปเราไปดูที่แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบสอง ของเราเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่หน้า ห้าสิบสอง ข้อที่สี่ค่ะ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสะเทินน้ำสะเทินบก มีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้อย่างไร สัตว์ในกลุ่มนี้ หลังจากที่เราดูคลิปมาแล้ว เราจะรู้เลยว่าลักษณะเด่นของสัตว์กลุ่มนี้ก็คือผิวหนังของมันจะเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ผิวหนังเปียกชื้นตลอดเวลา สัตว์กลุ่มนี้หายใจได้สองแบบก็คือขณะที่เป็นตัวอ่อนจะหายใจด้วยเหงือกใช่ไหมคะ พอโตเป็นตัวเต็มวัยจะหายใจด้วยปอดและผิวหนังค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน มีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้อย่างไร ลักษณะของสัตว์เลื้อยคลานก็คือผิวหนังเป็นเกล็ดใช่ไหมคะ เกล็ดแข็งใช่ไหมคะ หายใจด้วยปอด วางไข่บนบกอย่างนี้นะคะ เด็กๆอาจจะตอบแตกต่างจากครูก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ เป็นคำถามปลายเปิดนะคะ ขอให้คำตอบต้องอยู่ในลักษณะของกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน ข้อที่หก สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสัตว์ปีกมีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้นั่นก็คือมีขนเป็นแผงใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้เด่นชัดเลยก็คือมีต่อมน้ำนม หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีขนเป็นเส้นอย่างนี้ก็ได้ ข้อแปด จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้าง เกี่ยวกับการจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังข้อที่แปด เป็นคำถามปลายเปิดเด็กๆสามารถใช้เหตุผลของตัวเองตอบได้เลย ครูยกตัวอย่างเช่น ค้นพบลักษณะเฉพาะของสัตว์บางกลุ่มอย่างนี้เป็นต้นนะคะ จากข้อเก้าค่ะ สิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่า เรามาสรุปข้อเก้าพร้อมกันสรุปได้ว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังสามารถแยกได้เป็นห้ากลุ่มมีอะไรบ้างเด็กๆก็ตอบไปนะคะ ต่อไปไปดูที่แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบสาม ของเรากันนะคะ แบบฝึกหัด ต่อไปไปดูที่แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบสาม ของเราค่ะ หน้า ห้าสิบสาม จะเป็นการฝึกตั้งคำถามนะคะ ตั้งคำถามที่ถึง ตั้งคำถามที่ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการ จำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลัง คำถามเกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังครูยกตัวอย่างคำถามที่ครูตั้งคำถามจะต้องลงท้ายด้วยว่าอะไรทำไมนะคะ ครูยกตัวอย่างเช่น ม้าน้ำจัดอยู่ในสัตว์กลุ่มใดหรือ สัตว์มีกระดูกสันหลังมีลักษณะที่สำคัญอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะขอสองคำถามนะคะคนละสองคำถามแต่คำถามต้องเป็นคำถามที่เกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะเด็กๆไม่งงนะคะ ต่อไปเราไปดูที่หน้าถัดไปของเรากันเลยหน้าห้าสิบห้า หน้าห้าสิบห้านะคะเด็กๆอ่านโจทย์ดีๆเขาบอกว่าตัวกินมดหนามและตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเพราะเหตุใด และทั้งสองชนิดมีลักษณะที่แตกต่าง จาก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอย่างไรครูยกตัวอย่างนะคะ ตัวกินมดหนามตุ่นปากเป็ด จัดอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม และแตกต่างจากกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมคือตัวกินมดหนามและตุ่นปากเป็ดออกลูกเป็นไข่ใช่ไหมคะโดยปกติแล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นตัวแต่ตัวกินมดหนามและตุ่นปากเป็ดออกลูกเป็นไข่จึงแตกต่างจาก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทั่วไปแต่สองตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มของ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะเด็กๆวันนี้ครูฝากแบบฝึกหัดไว้ทั้งหมดกี่หน้าเอ่ย ฝากไว้สี่หน้านะคะ เด็กๆคงทำได้ถ้าทำไม่ได้ยังไงเปิดคลิปย้อนกลับไปดูนะคะเด็กๆอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดครูด้วยนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ